ช่วง
นี่ไงที่เรามา
อ๋อร้านนี้ไงที่ลีน่าบอกร้านชิว
นี่เลย นี่
ร้านนี้สวย
เห็นยางใกล้เห็นยางทะเล
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห เด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มี
พวกเราก็มา
พวกเราก็มา
เป็นการเที่ยวทะเลครั้งแรกของป้าไข่นะครับ
ครั้งแรก ชีวิตเด้อใหญ่ไข่เอ้ยเจ้าก็ได้
คุ้มไป
คุ้มแล้ว เดี๋ยวได้ลงไปเหยียบทรายก็คุ้มแล้ว
เออ
โอ้โหคนก็เยอะ เรือก็มี
มีเรือด้วย
กลางน้ำเลย
คือดิวอะตื่นเต้นกว่าป้าไข่อีกนะเนี่ย คือดิวตื่นเต้นแค่ว่าดิวอะได้เห็นบ่อยแล้ว แต่ว่า moment ของป้าไข่อะ
ยังไม่เคยเดิน
เข้าใจไหมตุ๊กตา
จ้า
พี่รู้สึกว่าแบบ moment ของป้าไข่อะ
เห็นแต่อยู่ในละคร
พระอาทิตย์
เออ
พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า
กำลัง
ป้าไข่เคยเห็นแต่ในละครใช่ไหมไอ ทะเลอะ
ทะเล
วันนี้จะได้มาเหยียบทรายแล้วนะ
ใช่
<laughs> ดีใจปะ
มือ จะหอบทรายแล้วเด้อ
<laughs> มืออยากหอบทรายใช่ไหม่
ใช
ป้าไข่กำลังมองอยู่เห็นไกลๆพี่ๆเห็นแต่ไกลๆพระอาทิตย์กำลังตกด้วยอะป้าไข่
กำลังสวย
ใช่กำลังสวย
ฟ้า แล้ว
ร้านอะไร
กำลังสวยคนเยอะมาก
ซึ่งร้านอาหารที่ไหน
โอ้นี่ไงของกินเต็มเลยลิงอ๋อร้าน
จากมันมีที่จอด
คนเยอะมากดูดิ
หอยนางรมที่คนมาต่อคิวกัน
พี่
อ๋อ
พระจันทร์กำลังรับฟ้า
พระอาทิตย์กำลังจะลับ
โอ้ยมีคนต่อคิว
ฟ้า
อืม
โอ้
โอ้โห
คนต่อคิว
คนต่อคิว
ข่อยบ่เอาเด้อหลายปันข่อยบ่กินเลย
<laughs>
ข่อยไปกินไอ้
ง่ายๆ
ง่ายๆดีกว่า
เขาเป็นร้านในกระแสไง มีหาดนี้สวยนี่ตรงนี้เลยลงตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ไปเก็บฟุตกับป้าไข่ก่อนก็ได้
ค่ะแล้วเดี๋ยว
เนี่ยลงตรงเนี้ย
ลูกไปหาที่จอดให้ค่ะ
เฮ้ยป้าไข่มีเพลงด้วยนะ เปล่าเปล่า
เดี๋ยวต้องกดเกียว
มา
ลืมรอนะสวยนะ เด้งเด้งเด้งหน่อยไหมครับผม
นี่เลย เออเออเออ เด้งเด้ง
ไป
เดี๋ยวพี่เอา
ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
โอ้โห แล้ววิวสวยมากป้าไข่นี่โห เป็นไง
เปิดการขายแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครั้งแรกในชีวิตที่ป้าไข่ได้มาเหยียบทะเลขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยที่ขนลุกเลยอ่ะ เออ ไหนห่อทรายมาให้แฟนคลับดูดิ ห่อทรายดิ เออ ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เราทำภารกิจสำเร็จแล้วให้ป้าไข่มาทะเล เร็วเรามาใกล้ๆริมมาใกล้ๆริมหาด เราทำสำเร็จแล้ว อย่าน้องริวเก็บฟุตให้ เออ โอ้ งามบ่ ได้เห็นของจริงแล้วนะ ตอนนี้นะครับแม่เลียป้าไหลป้าหล่อนะครับ แล้วก็ทุกคนนะนาเคียบด้วยนะ ตอนนี้ดิวพาป้าไข่มาที่ทะเลแล้ว อุ้ย อุ้ย สวยไหม โลกนี้มันมีอะไรสวยๆ งามๆ เยอะ เนี่ย อ่ะกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย เย้ ถอดเกิบก็ได้ปะใครถอดรองเท้าเลย ทกค่ะทกอันนี้คืน เออ เออ นี่เลย เคยดูดีใจน้ำตาดิวไหลนะเนี่ย เย้58 ปีอ่ะ ตั้งแต่ป้าไข่เกิดมาเลยพี่ๆ ดีใจมากเลยที่ได้พาป้ามาเที่ยวทะเล <laughs> ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ <laughs> เหมือนภาพวาดไหมป้าไข่ คือภาพวาดบอ
มันสวยจังเลยอ่ะ
สวยไหมฮะ ใช่พระอาทิตย์กำลังลับฟ้า ตะวันกำลังตกดินด้วย อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย นี่เราต้องแบบขี่หลังขี่หลังอ่ะให้ป่ะขี่หลัง ขี่หลังดิวไง เนี่ย ก้าวขา นี่ไง สวยงาม ชูมือหน่อยชูมือบอกเลยสิเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไหม
สวยมากเลยค่ะ
บอกแฟนคลับหน่อยได้มาทะเลครั้งแรกรู้สึกยังไงความรู้สึก
โอ้ปลื้มดีใจมากเลยค่ะ
<laughs>
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็นได้เห็นแล้วเป็นยังไง
ได้เห็นแล้วก็สดชื่นแล้วก็ดีใจ
<laughs> ไปเดินทะเลต่อ น้ำมันเค็มนะป้าไข่ สดชื่นมาก แสงสวย เหมือนนางเอก MV เลยครับ
มันสวยจังเลยอ่ะ
สวยไหมฮะใช่พระอาทิตย์กำลังลับฟ้า ตะวันกำลังตกดินด้วย กอดหน่อยกอดหน่อย นี่เราต้องแบบขี่หลังขี่หลังให้บ้างขี่หลัง ขี่หลังดิวไงเนี่ย ก้าวขา นี่ไง สวยงาม ชูมือหน่อยชูมือบอกเลยสิเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไหม
สวยมากเลยค่ะ
บอกแฟนคลับหน่อยได้มาทะเลครั้งแรกรู้สึกยังไงความรู้สึก
โอ้ปลื้มดีใจมากเลยค่ะ
<laughs>
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็นได้เห็นแล้วเป็นยังไง
ได้เห็นแล้วก็สดชื่นแล้วก็ดีใจ
<laughs> ไปเดินทะเลต่อ น้ำมันเค็มนะป้าไข่ สดชื่นมาก แสงสวย เหมือนนางเอก MV เลยครับ นี่มีเรือด้วยป้าไข่มีเรือด้วย มันก็จะมี feel แบบว่ากินปลาหมึกด้วยนะ โชคดีมากเลยครับที่แบบว่า มีโอกาสได้พาคุณป้ามาแบบดีใจที่สุด ตอนนี้ให้ป้าไข่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศอยู่นะพี่ๆคือสายตาแกแบบ มันไม่เคยได้เห็นสิ่งแบบนี้ครับแล้วดิวรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ มีค่ามากกว่าเงินมีค่ามากกว่าทองเลยอ่ะแบบ ให้แกได้มาเห็นแบบสิ่งสวยๆนู่นก็จะเป็นเรือ อากาศสดชื่นมา
เย็น เย็นสบายมากเลย
สดชื่น <laughs> เออ
โอ้
ที่สุดแล้ว คุ้มแล้วชีวิตเนี้ย นี่ครับ สาวสวยหาดจอมเทียนพัทยา เฮ้ยป้าไข่อยากนั่งไหมแบบนั้นนะ กล้านั่งปะบ่กล้า <laughs> ได้ดูก็ดีใจ